หลังจากที่พี่ไปเรียนแลกเปลี่ยนมาใช่ไหมครับแล้วน้ำหนักลงมา 15 โลอย่างเงี้ย
อืม
เราก็พอใจกับ body เราแล้วเราก็เลย keep ตรงนั้นไว้ แล้วพอมาแปลรักฉันด้วยใจเธออีก ซึ่งพี่บอสเขาเหมือนอยากให้ลดน้ำหนักลงมาด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบตัวละครมันเป็นเด็กไงครับเด็กม5ม6อะไรเงี้ยเขาอยากให้ตัวดูเล็กลงมา
อืม อืม อืม
ก็เลยลดจากตรงนั้นเพิ่มอีกประมาณ 5-6 โลอะไรเงี้ยพี่หนุ่ม ก็จะเป็นเท่านี้แหละครับ
อืม แล้วเคยเป็นเด็กร่างอ้วนมาก่อนไหม
เคยครับผมเคยเอว34อะพี่หนุ่มหนัก 70 กว่าอะไรเงี้ยครับ
เคยเขา พูดเป็นเล่นจริงๆเหรอ
ก็ลดลงมาก็ที่จริงใช้วิธีคุมอาหารอย่างเดียวพี่หนุ่ม
อืม
คุมอาหารนับแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นับแคลเลยเหรอ
นับแคลครับ
วันหนึ่งต้องกินกี่แคล
ถ้าช่วงลดจริงๆอ่ะไม่เกิน 1,500 แคล
อืม
คือเหมือนเรา มันจะมีโปรแกรมที่มัน calculate ให้ว่าน้ำหนักเราส่วนสูงเรา
เออว่าวันหนึ่งต้องกินแบบ2,600
ใช่เท่าไหร่ถึงจะแบบลดวันแบบถึงสัปดาห์หนึ่งถึงจะลดลงมาเท่านี้อะไรเงี้ยครับ
เราก็จะกินเท่านี้ กินอย่างนั้นอยู่นานไหมฮะ
ถ้าช่วงที่หนัก70กว่าแล้วลงมาครับอยู่นานเหมือนกันนะพี่หนุ่ม10 เดือนครับ
10 เดือน
10 เดือน
ลงกี่โล
15 โล
ก็ตกเดือนละโลกว่าๆอะไรเงี้ย
ใช่ก็ค่อยๆลดไงครับผมค่อยๆลดลงมาแต่ถ้าช่วงถ่ายแปลรักแล้วพี่ลงมา 5-6 โลอันเนี้ยภายใน2 เดือนครับ
ทำยังไงอ่ะ
ใช้วิธีเดิมครับแต่ว่าแคลอรี่ต่ำลงไปอีก
ต่ำลงไปอีกกินอะไรนับแคลยังไงอย่างเช่น ไข่ต้ม
ไข่ต้ม เนื้อไก่อกไก่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราตัดแป้งไปเลยกินผักแทนแต่ถ้าต้องมีแป้งก็อาจจะเป็นแป้งแบบข้าวก็คือสมมุติเป็นถ้วยน้ำจิ้มอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็จะกินแค่นั้นนะ
อืม